สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะวันนี้หมอโอรีวิวนิทานเรื่อง บ้านฉันบ้านเธอนิทานเล่มใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูเทียบกับหน้าดิ <laughs> นะค่ะก็ราคา185บาทนะของนามีบุ๊คคิดดี้นะคะก็คนแต่งนี่ก็เห็นไหมภาพนี่มันจะคุ้นๆเนาะของมาริแอนดูบุกนะคะเรื่องและภาพ ก็มาริแอนนี่หมอโอก็อ่านมาหลายเรื่องแล้วนะคะแปลโดยรติลดาประพันธ์การแล้วก็คำนิยมโดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ค่ะ เนี่ยก็ดูจากปกก็ได้ ก็คือบ้านนี้มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยค่ะ อ่านอย่างนี้นะค่ะ บ้านนะบ้านเลขที่3ถนนขนมปังกรอบทุกคนกำลังเตรียมงานเลี้ยงเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของกระต่ายน้อยเลเล่ เพื่อนบ้านทุกคนได้รับเชิญให้มาร่วมงานทั้งครอบครัวเม่นครอบครัวจิ้งจอกและสมาชิกทุกชั้นทุกห้องแม้แต่คุณลุงหมีที่เป็นหวัดอยู่ก็ด้วยเนี่ยนะคะก็คือ ดูจากปกแล้วกันเพราะว่ามันสวยดีนะมันสะท้อนด้วย ค่ะก็นี่อันนี้บ้านเลขที่3นะแล้วก็เลเล่นี่เขาจะอยู่บ้านเนี้ยค่ะนี่ก็ทำเค้กอยู่กับแม่ทำเค้กวันเกิดเพราะว่าเป็นวันเกิดของเขาอันนี้ก็ครอบครัวเม่นนี่ก็ครอบครัวหมาจิ้งจอกนะนี่คุณลุงหมีนะ แล้วก็ อะไรอีก นี่นกฮูกบินกลับมานอน แล้วก็นี่น่าจะเป็นห้องเก็บของนะ ครอบครัวแมวครอบครัวหนูก็จะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็รวมทั้งไอ้ข้างนอกนี่ด้วยนะค่ะก็คือภาพมันก็จะขยับไปอ่ะขยับไปเรื่อยว่ามีความเปลี่ยนแปลงมีคนมานะมีรถอะไรเงี้ยมีนกเงี้ยให้ทุกคนอ่ะดู เด็กๆเนี่ยก็จะไล่ดูไปทีละภาพเลยนะเมื่อคืนนี้ ก็คือ หนังสือมันใหญ่หมอโอบอกเลยว่าขี้เกียจอ่านเนาะแต่ก็มีความคิดว่าจะเอาเล่มนี้มารีวิวนะทีนี้ลูกก็เห็น ก็ลูกก็บอกว่าเนี่ยแม่ต้องอ่านให้ฟังหมอโอก็บอกว่าไม่เดี๋ยวจะรีวิวไปเลยลูกก็บอกว่าไม่ได้สิแม่ต้องอ่านก่อนแล้วถึงจะรีวิวได้ <laughs> นะ ที่หมอโอรู้สึกว่ามันขี้เกียจดูเพราะว่ามันใหญ่ไงแล้วเด็กๆเขาก็จะใช้ดูอะดูรายละเอียดอะซึ่งแบบมันต้องอดทนมากเลยนะกว่ามันจะผ่านไปทีละหน้า ลูกหมอโอก็จะไล่ดูเนี่ยผึ้งมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ยภาพเนี่ยผึ้งอยู่ตรงไหนอะแม่แล้วก็ผีเสื้อมันอยู่ตรงไหนอะมีไหมนกอะนกมันทำอะไรคุณหมีทำอะไรนะไอ้เจ้า เม่นทำอะไรอะไรเงี้ยดูไปทีละช่องอะคิดดูดิ คือสำหรับเราผู้ใหญ่มันก็จะแบบ มันมีรอยซ่อมหนังสือหน่อยนึงนะมันขาดเล่มมันใหญ่จัด นะ ค่ะ แต่เด็กๆเขาจะชอบมากเลยนะเขาสนุกมากเลยในการที่จะดูไล่ไปนะ ค่ะก็ต้องใช้เวลาในการคือตัวหนังสือมันไม่เยอะนะอ่านนะแป๊บเดียวจบมาโอ้เป็นคนชอบอ่านนะก็จะอ่านให้ลูกฟังได้แต่ไอ้มาชี้ดูรายละเอียดนี่ ท้อมากเลย <laughs> อ่าฮะ ค่ะตลกดีที่เด็กๆชอบเนาะ แล้วก็ พลิกไปเจอเนี่ยหน้าคำนิยมพอลูกเห็นก็บอกเลยว่าแม่ไม่ต้องอ่านนะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวแม่เอาไปอ่านเองรีวิวนะค่ะ ก็เดี๋ยวหมออ่านนิดนึงนะคะ คำนำจากนักพิมพ์บ้านฉันบ้านเธอเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านของกระต่ายน้อยเลเล่ซึ่งทุกคนเตรียมงานเลี้ยงวันเกิดของเลเล่กันอย่างขมักเขม้นเด็กๆจะได้สนุกไปกับเนื้อเรื่องหลักที่มีข้อความบรรยายไว้แต่ขณะเดียวกันเด็กๆจะได้สังเกตเรื่องราวของตัวละครอื่นๆในบ้านอื่นๆว่ากำลังทำอะไรอยู่ด้วยเช่นกันแม้จะไม่มีข้อความกำกับภาพไว้ก็ตามเรียกได้ว่าเมื่อเปิดหนังสือแต่ละครั้งเด็กๆจะได้สนุกกับเรื่องราวที่แตกต่างกันไปของตัวละครตามที่ตามองเห็นนิทานเรื่องนี้จึงส่งเสริมความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ตามที่ปรากฏในคำนิยมของคุณหมอประเสริฐนั่นเองเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วคุณพ่อคุณแม่อาจชักชวนให้เด็กๆเล่าเรื่องราวอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเพื่อกระตุ้นให้เด็กรู้จักการสังเกตส่งเสริม สร้างเสริมจินตนาการและฝึกทักษะทางภาษาในการเล่าเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับทักษะการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลและการคิดอย่างเป็นลำดับเรื่องราวอีกด้วย ความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์หมายถึงความสามารถในการมองเห็นภาพรู้จักเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นและถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวได้ ค่ะ อ่านคำนิยมนิดนึงนะ ก็ขยับหน่อย หนังสือมันใหญ่มาก ค่ะ ในประดาความฉลาดด้านต่างๆความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากเด็กที่มีความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ดีกว่ามักจะเห็นปัจจัยรอบด้านได้ครบถ้วนมากกว่าและจัดความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งได้ดีกว่าสรรพสิ่งมีทั้งที่มองเห็นและที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเมื่อเด็กมองไปที่บ้านหลังหนึ่งบางคนเห็นเพียงภายนอกในขณะที่บางคนเห็นภายในมากกว่านี้คือเห็นความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งภายในนั่นคือผู้คนในบ้านหลังนั้นสัมพันธ์กันอย่างไรนี่คือความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ซึ่งมีความหมายมากกว่าการจัดวางสิ่งของการเล่นตัวต่อหรือการเล่นบล็อกไม้ส่วนที่เห็นเป็นเรื่องหนึ่งส่วนที่ไม่เห็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งหนังสือนิทานประกอบภาพเล่มนี้เขียนขึ้นอย่างชาญฉลาดบางทีควรอ่านนิทานให้จบก่อนที่จะมาอ่านคำนิยมนี้หนังสือประกอบด้วย2ส่วนหลักๆคือรูปภาพและตัวหนังสือบ่อยครั้งที่ตัวหนังสือทำหน้าที่บรรยายรูปภาพแต่บางครั้งตัวหนังสือไม่บรรยายรูปภาพมากกว่านี้คือตัวหนังสือบรรยายไปอีกทิศทางหนึ่งแล้วปล่อยให้รูปภาพไปอีกทิศทางหนึ่งหนังสือเล่มนี้มีครบทั้ง3ประการอาคารที่เห็นประกอบด้วย3ส่วนส่วนที่มองเห็นจากภายนอกบ้านส่วนที่มองทะลุกำแพงได้และมีคำบรรยายเหตุการณ์ที่หรือพฤติกรรมของผู้คนอีกส่วนที่น่าสนุกคือส่วนที่ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยปล่อยให้รูปภาพเล่าเรื่องไปอย่างเดียวทั้ง3ส่วนประกอบคือสร้างขึ้นมาพร้อมๆกันทีละหน้าทีละหน้าจนกว่าจะถึงหน้าสุดท้าย บางท่านอาจจะคิดว่านี่เป็นหนังสือนิทานประกอบภาพสำหรับเด็กที่ยุ่งเหยิงเกินไปหรือไม่ได้สอนสุขลักษณะนิสัยอะไรที่แท้แล้วเราไม่จำเป็นต้องห่วงเลยว่าเด็กๆรวมทั้งเด็กเล็กๆจะอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เพราะสมองของเด็กๆรวมทั้งเด็กเล็กๆมีสมรรถนะสูงกว่าที่ผู้ใหญ่จะนึกถึงเขาอาจจะไม่สามารถรับรูปภาพหรือถ้อยคำได้ทั้งหมดในรอบแรกแต่เขาจะกลับมาไล่เรียงทีละหน้าทีละชั้นทีละห้องและส่วนที่อยู่นอกอาคารทุกตารางนิ้วในภายหลังอย่างแน่นอนก่อนที่จะเล่าเป็นฉากๆได้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนรวมทั้งตัวละครที่ตัวหนังสือไม่พูดถึงเลยมากกว่าการสอนสุขลักษณะนิสัยที่สำคัญกว่ามากคือการจัดวางสรรพสิ่งและดูความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งอันเป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ ค่ะก็ ด้านหลังนะอันนี้ก็เมื่อคืนลูกก็ชี้ให้ดูอ่ะก็คือเขาให้ดูด้วยว่ามีอะไรแตกต่างกันแล้วก็วงก็เป็นเกมอ่ะนะก็เป็นนิทานที่แบบโห Amazing นะ185 บาทมันทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะ สมองเด็กมันจะวึบวึบวึบมากเลยนะหมอโอ รู้สึกว่ามันเป็นนิทานที่ดีนะแต่ว่าคนอ่านก็เหนื่อยหน่อยนะแต่การสร้างสมองลูกมันก็ไม่มีอะไรง่ายนะเราก็ต้อง อ่านไปนะทนฟังเขาพูดทนฟังเขา บรรยายนะคะก็สนุกดีค่ะก็หามาอ่านได้นะค่ะอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ